vlaunch แจก IDO แล้วนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปรับกันนะ วิธีเข้าไปรับยังไง มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับพี่โจ๊กแล้วก็ Varinthorn's Channel นะครับ วันนี้พี่โจ๊กเข้ามาสั้นๆนะ เข้ามาเตือนเพื่อนๆ ให้ดูวันก่อนที่พี่โจ๊กลงคลิปวิดีโอไปเนาะเกี่ยวกับ vlaunch กับตัว Celo Network นะครับ วันนี้พี่โจ๊กจะมาพูดเฉพาะ vlaunch อย่างเดียวนะ เพราะว่าเมื่อคืนเขาทำการ แจก IDO เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆที่เข้ามาลงทะเบียนเนี่ย เข้ามาลุ้นกันดูว่าได้ไหม รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนคนที่ทำตามจะได้ทุกคนนะครับยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูพี่โจ๊กไม่แน่ใจตรงนี้นะ วิธีดูก็คือว่าอย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ connect เข้า wallet ตัวเอง อย่าลืมนะว่าตอนนี้ครับเขาบอกว่าเขา multi chain ก็จริงเนาะเขาได้ที่ Ethereum Binance แล้วก็ Polygon นะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เขาก่อนนะครับ ก็คือ vlaunch.com นะ จากนั้นก็เข้า MetaMask ของตัวเองนะครับ แล้วก็ให้ทำการเปลี่ยน Network ของเรานะ จริงๆก็ได้แหละ จริงๆ คือเราอยู่ Binance เราก็ยังสามารถเข้าได้นะ แต่ว่าเรา จะไปเคลมเหรียญยังไม่ได้ตอนนี้เนาะ เพราะว่าเขาทำบน chain Ethereum อยู่นะครับ นั่นแปลว่าเพื่อนๆต้องมี Ethereum เป็นค่าแก๊สนะ แล้วตอนนี้ก็คือพอเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเขาแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเขาจะมีขึ้น ตอนนี้จะมี โปรเจกต์ที่เขากำลัง launch อยู่ 3 โปรเจกต์เนาะ ก็คือ CoinWeb นะครับ แล้วก็ Rainmaker vlaunch นะครับ vlaunch ก็คือของเขาเองนะ ก็วันนี้พี่โยยังไม่พูดถึง 2 อันข้างหน้านะครับ ขอพูดถึง vlaunch นะครับ จากนั้นถ้าเพื่อนๆเข้าแล้วลิงก์ MetaMask ตัวเองแล้ว ตอนนี้พี่โยยังไม่เปลี่ยนนะ ยังเป็น อยู่ Binance อยู่เดี๋ยวให้ดูฮะ ก็เนี่ยยังเป็นอยู่ Binance Smart Chain อยู่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนเพื่อให้ดูนะครับ จากนั้น ก็ มันจะมี address เราขึ้นข้างบนอย่างนี้ถูกไหมครับ เราก็กดไปที่ตัวโปรเจกต์ที่ชื่อ vlaunch นะครับ กด learn more ตรงนี้ นะฮะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตอนนี้เขากำลังที่จะ distribute แล้วให้เราไปที่ dashboard นะครับเราก็ go to dashboard เลย หรือเพื่อนๆจะกดข้างบน dashboard เลยก็ได้นะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ dashboard เราเนี่ยมันจะขึ้นว่าเรามี1โปรเจกต์ที่เราได้เนาะเราได้มา 450 โทเค็นนะครับ ตรงกลางที่เขาบอก ข้างๆเขาก็จะบอกว่าโปรเจกต์อะไรเนาะเราก็เขียนว่า 450 token available ใช่ไหม เราก็เข้าไป manage allocation ตรงนี้นะครับ กดที่ปุ่ม manage allocation นะ นี่แหละครับ เขาก็จะเข้ามาที่หน้าของ vlaunch นะ เห็นไหมแต่ว่าเป็น Ethereum นะ เราก็บอกว่าตอนนี้โทเค็นที่มีอยู่ก็คือ 450 โทเค็นนะครับ ก็เราสิ่งที่เราต้องทำคือเราจำเป็นต้องกดปุ่ม claim token ตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอ claim token ตรงนี้อย่างที่บอกคือเขาอยู่ chain Ethereum นะ เราจำเป็นต้อง switch chain เราไปอยู่ Ethereum ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ switch นะ เราลองดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น พอกดคำว่า claim token นะครับ เห็นไหมมันจะบอกว่า ขอ switch network นะ switch ไป Ethereum อย่าผิดนะเพื่อนๆตรงนี้สำคัญนะ ถ้าสมมุติว่าเรายังอยู่ chain Binance นะ มันก็ทำได้นะ มันจะให้ค่าแก๊สเป็นอะไรเป็น BNB นะ แต่ มันไม่ใช่นะ เพราะตอนนี้เขาทำบน chain Ethereum นะ พี่จะไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตมันจะใช้ได้ใช้ไม่ได้ไม่รับประกันนะครับ ขอให้ทำให้ถูกมันดีกว่านะ ฉะนั้นเราก็ต้อง switch chain switch network ไปที่ Ethereum เนาะ พอเรา switch ไป Ethereum เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะ auto เองเห็นไหมครับ เพื่อเดี๋ยวครับข้างบนจะเขียนว่าเครือข่าย Mainnet ก็คือเป็น Ethereum นะครับ แล้วเราก็จะเสียค่าแก๊สนะครับ ตอนนี้ค่าแก๊สที่จะโดนประมาณ 0.10692 นะแพงเหมือนกันนะ แพงเหมือนกันนะ ตอนนี้นะ 0.09 นะครับ เมื่อกี้ 0.01 ก็คือแพงอ่ะ ตอนนี้เราไปดู Ethereum แป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะ ตอนนี้ Ethereum อยู่ 3,991 บาทนะ โอ้3เมื่อกี้ 0.01 ใช่ไหมฮะ คูณ 3951.42 39 ของ US นะอ๋อ39 บาท 40 บาท อันนี้เป็นเงิน อันนี้แล้วเนาะ เป็นเงินบาทแล้วเนาะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เป็น US ถูกไหม เป็น US นะครับ แล้วก็คูณ 34 พันกว่าบาทเลยนะ ค่าแก๊สนะ แพงอย่างนี้เลยเหรอครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เรารอให้เขาถูกลงหน่อยดีไหม เอาละครับผม หลังจากพี่โชคส่องอยู่นานนะ ค่าแก๊สมันก็ไม่ไปไหนอะ่ะ ก็อ่ะไม่เป็นไร งั้นก็ 0.09 36 พันก็พันนะ จากนั้นเราก็กดยืนยันนะ ถ้าเรา confirm ค่าแก๊สตรงนี้ไป ก็กดยืนยันไปนะครับ เพื่อที่ทาง vlaunch ได้เข้าไปทำการซื้อนะครับ พี่โชคกดไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็รอสักครู่หนึ่ง รอทางบล็อกเชนเขา ไปทำอัลกอริทึมก่อนเนาะ ไปทำการขออนุมัติบอกเรียบร้อยก่อน โอเคครับผมแล้วก็เขาจะขึ้น success ข้างบนเห็นไหมฮะ token claim เรียบร้อยแล้วนะ โอเค จากนั้น หน้าจอเขาเป็นยังไงเอ่ย เราเข้าไปดูสรุปนิดนึงแล้วกันนะเมื่อกี้ นี่ครับ สรุปแล้วเราเสียค่าแก๊สเท่าไหร่ นี่ โดนไป 0.007515 นะครับ 29 USD นะ 29.67 คูณ 34 เสียมามัน1,000เนาะค่าแก๊สนะ โอเค จากนั้นก็ เราลอง refresh หน้าเขาดูนะ ตอนนี้นะครับ ก็ของพี่โจ๊กก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ History มาตรงนี้แล้วนะ เขาบอกว่า chain vlaunch เป็น chain Ethereum นะครับ ROI at all time high นะ เขาบอกว่า 10x นะครับ เคลมไปเมื่อวันนี้แหละตอน 7:15 นะ แล้วก็นี่ตามนี้เอามันเท่ากับ 450 นะครับ แปลว่าพี่โจ๊กมีเหรียญอยู่ของเขาละ 450 นะ จากนั้น เรามีเหรียญปุ๊บแล้วเราเข้าไป manage allocation ได้อีกไหม ไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ เคลมโทเค็นเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นศูนย์แล้วนะครับ แม้ไม่มีให้ทำอีกรอบแล้วนะ หรือว่าที่มีอีกจะได้ทำอีกนะ <laughs> โอเค จากนั้นก็ไปที่ staking นะเพื่อนๆ เข้าไปที่กด staking ตรงนี้นะครับ นี่ เรามี เขาบอกว่านี่ครับโบนัสของโทเค็นนะครับ ถ้าเรา stake กับเขาเนาะ2 week ได้ 0% โบนัส ไม่คือไม่ได้โบนัสถูกป่ะ โทษทีครับ 3 เดือนได้โบนัส 30% เนาะ 6 เดือนได้โบนัส 50% หรือเอาไปทิ้งปีนึงเลยก็ได้ 90% นะ ใครทิ้งไปเลย 2 ปีได้ 160% 3 ปีได้ 260% 4 ปีได้ 410% แล้วก็ 5 ปีได้ 650% เลยนะ ทีนี้ แล้ว เราจะทำยังไง ตอนนี้เหรียญยังไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะขอเข้าไปดูที่หน้าแรกแป๊บหนึ่งนะ โอเค อาจจะยังใช้เวลาหน่อย คือตอนนี้สิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับ ก็คือ เข้าไป stake เหรียญของเรานะ อาจจะต้องทำการ คือถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเอาชัวร์ๆนะครับ เราทำการ KYC เอาไว้นะ กด KYC ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นเหมือน Premium Project นะครับ ก็เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยเนาะ To register ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าให้เราเตรียม เอกสารตามนี้นะครับ ก็คือ พาสปอร์ต เป็นบัตรประชาชน หรือเป็นใบขับขี่อะไรก็ได้อย่างหนึ่งเนาะ ซึ่งพี่โจอาจจะเป็นบัตรประชาชนนะครับ แล้วก่อนต่อไปก็คือ approve address ก็คือพวกสำเนาทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นก็จะต้องมีอายุ โอ้ อันนี้ข่าวร้ายเนาะ จะต้องมีอายุ มากกว่า 18 ปีนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อายุไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะต้องแปลงร่างเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ แล้วจะต้องไม่อาศัยอยู่ใน โอ้โห แย่ละ จะต้องไม่อาศัยอยู่ในพวกนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเราหรือเปล่าเอ่ย ดูตัว T เป็นหลักเนาะ นี่ รอดไปไม่มีไทยแลนด์นะครับ ไม่มีไทยแลนด์ แปลว่าเราทำธุรกรรมกับเขาได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะ เขาบอกเห็นไหมครับ ใครที่อยู่จีนก็ แสดงความเสียใจด้วยนะ ใครที่อยู่ไทยแลนด์ตอนนี้ยังไม่มีรีบทำซะก่อนนะเพื่อนๆ เมียนมาก็โดนนะครับ เกาหลีนะครับ รัสเซีย ขอเช็คชัวร์ๆเนาะไม่มีไทยแลนด์ไม่งั้นเราจะเสียฟรีนะ ไม่มีไทยแลนด์นะเพื่อนๆ ไม่มีนะ ดูเหมือนพี่โจ๊กเนาะไม่มีเนาะจากนั้นก็กดสตาร์ทไปเลย แล้วก็ใส่อีเมลของเรา นะครับ ขอใส่แป๊บนึงนะ พอกดผ่านปุ๊บเขาก็จะมา หน้าที่เราจะส่งไปที่อีเมลเรานะ ให้เราไปทำการ confirm อีเมลเราเข้าไปที่ inbox นะครับ แล้วก็ confirm เราดูก่อนนะว่ามันไปอยู่ใน inbox หรืออยู่ในสแปมเนาะ เดี๋ยวพี่จะไปดูแป๊บนึงนะ นี่ครับผมอีเมลก็จะเข้ามาแล้วนะครับว่า Magic Link to Register นะครับเขาจะประมาณหน้าตาประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนๆก็กด continue registration ไปเลย อันนี้ทำในโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆ เอาโทษทีทำใน คอมนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็คงจะกดลิงก์จากโทรศัพท์เข้าไปนะครับ พอดีเมื่อคืน ที่พี่โจ๊กไม่ได้ทำเพราะว่าเมื่อคืนเข้าเว็บไซต์อะไรแบบคน vlaunch คนสนใจเยอะมากนะ แล้วเขาได้กันเยอะ คนก็จะสนใจกันเยอะมากเลย ก็เข้ามาทำตรงนี้กันเยอะมากๆนะ ระบบเขาอาจจะยังไม่นิ่งนะ เพื่อนๆอาจจะรอสักนิดนึง แต่ก็อย่าปล่อยช้านะ เพราะพี่โจ๊กว่าไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะแบบไม่ให้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาทวงคืนแล้วเสร็จเลยเนาะ เอาละครับ ต่อไปมาถึงหน้านี้นะ หน้านี้อย่าลืมนะเขาบอกเราว่าต้องอายุมากกว่า 18 แล้วก็ต้องไปอยู่ในประเทศที่พี่โจบอกไปแล้วนะครับ จากนั้นเขาบอกว่าเราจะ register ด้วยอะไร พาสปอร์ต บัตรประชาชน หรือว่าใบขับขี่ พี่โจก็จะเป็นบัตรประชาชนนะ จากนั้นก็ใส่ประเทศลงไป นี่ครับ ไทยแลนด์ได้นะครับ กด start แล้วก็ ถ้าเป็นโทรศัพท์ ถ้าเป็นโทรศัพท์ เพื่อนๆก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนให้ไปเลยเนาะ ถ้าไม่ใช่เขาบอกว่า try on other device นะ email me a link ตามนี้ก็ได้นะครับ เราก็ส่งอีเมลไปหาเขาเป็นลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นอะไรที่ไม่มีกล้อง เราก็ถ่ายกับกล้องได้เลยนะ ถ้าคอมมีกล้องนะครับ ก็ใช้กล้องของคอมพิวเตอร์ได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีเราคงต้องใช้วิธีอื่น ถ้าเราไม่พร้อมเราก็อีเมลไปที่เขาก็ได้ email me a link กันนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งไป อีเมลมาหาเรานะ กลับไปดูใหม่สิ อีเมลเรา นี่ครับ เขาจะส่งมาแล้วนะ you link นะครับ จากนั้น เขาบอกว่า no reply คือห้ามส่งกลับนะ your link to register นะครับ จากนั้นเขาบอกว่า ให้ continue ตามนี้ อ๋อโอเคคือหมายความว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ ความหมายเขาก็คือให้ไปเปิดตรงเนี้ยในโทรศัพท์ เราก็ไปเข้าโทรศัพท์เราเนาะ เดี๋ยวพี่โจ๊กลองไปทำในโทรศัพท์ดูนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ พอเพื่อนๆทำการ KYC เสร็จเนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะได้ Premium Project นะครับ อันนี้เขาว่ากันอย่างนั้นนะ แล้วก็ถ้าทำไปไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ พวกนี้นะ ก็อย่าลืมใส่ remark หรืออะไรที่บอกว่าสำหรับเว็บ vlaunch เท่านั้นก็ได้นะครับ โอเค กลับมาหน้า staking นิดนึงนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเราเคลมแล้วนะ แต่ว่า เหรียญเราหรือของเราเนี่ยมันยังไม่เข้าใช่ไหม เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรลองกดที่ increase stake สมมติเราใส่ไปที่ 450 นะครับพี่ยกใส่ไปที่ 450 แล้วก็ stake ไปเลย สมมุติ stake ไปเลย 5 ปีเพราะว่าเราได้เหรียญมาฟรีๆเนาะ จากนั้นก็กด สมมติกด stake ไปนะครับ พอกดปุ่ม stake เขาก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ เข้าไปหา Ethereum อีกแล้ว ทีนี้เขาบอกว่า fee อยู่ที่ 0.004 นะครับ พี่โจ๊กขอลองสวิตช์นิดนึงตรงนี้นะ ขอลองสวิตช์ไปที่ อะไรดี ขอลองสวิตช์ไปที่ Binance ดูว่าได้หรือเปล่านะ เอาละกลับไปที่ Binance นะครับ นะ เรามี BNB เหลือเนาะ เราลองดูซิว่าเราทำแบบนี้กับ Binance ได้ไหมนะครับ ไปที่ staking นะ จากนั้นเราก็ใส่เหรียญที่เรามีเมื่อกี้ 450 นี่ 450 แล้วก็เอาไปเลย 5 ปี เราอยู่กันยาวๆนะครับ ใส่ไปเลย 5 ปีนะ จากนั้นก็ กด increase stake ตรงนี้นะครับ เขาก็ยังไม่ยอมนะ เห็นไหมเขาบอกว่าขอ switch site ไปที่ mainnet ก็คือถ้าเราไม่ทำก็อาจจะไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ switch เมื่อกี้ครับผม ก็เพื่อนๆก็ต้องกดกลับไปว่าต้องกดกลับไป switch ไปที่เดิม ไปที่ Ethereum นะ แล้วเขาก็บอกว่าขอ access นะ โดนค่าธรรมเนียมไปอีก 16 16 นะ 16.80 คูณ 34 อันนี้ก็ 500 กว่าบาทกลับมาปกติขึ้นนะ ก็เมื่อกี้เป็น 1,500 แล้วเนาะ อ่ะโอเค ก็กดไปเลยนะครับ ยืนยันไป ยืนยันไปปุ๊บ อย่างนี้นะ พี่โจก็ใส่ไปเต็ม max เลยนะครับ 5 ปีนะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้เงินซื้อ ต้องเรียกว่าใช้สิใช้ 1,500 ซื้อเนาะ ก็เราจะได้เปอร์เซ็นต์โบนัสเยอะขึ้นนะครับ 650% โบนัสนะ แต่จะได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเงินเราไม่ อ๋อ อันนี้เขามาผิดละ 0.04 นี่ปัญหาประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆขึ้นแบบนี้แปลว่าระบบเขาน่าจะมี something อะไรสักอย่างที่ผิดนะครับ ก็อย่าไปกดนะ เพราะเหรียญเรามีไม่พอ Ethereum มันมีไม่พออยู่แล้วเนาะ ก็กดออกไปนะครับ ตอนนี้ Ethereum พี่โจ๊กมีอยู่ 0.06 นะ เมื่อกี้เขาแอบตัดของพี่โจ๊กไปแล้วเนาะ ตอนแรกที่เราใช้ไป นี่ครับ 0.04 เขาตัดไปแล้ว แล้วเขาก็ขึ้น Error อะไรของเขาไม่แน่ใจนะครับ ก็ระบบ stake เขาอาจจะยังใช้ไม่ได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเพื่อนๆก็ เอาเหรียญเก็บไว้ในกระเป๋าของเราก่อนนะครับ ยังไม่ต้อง staking แบบพี่โจ๊กก็ได้นะ รอเขานิดนึง อาจจะรอเขาประกาศออกมาก่อนว่า staking ยังไงได้อะไรแบบไหนนะครับ ตอนนี้เขาอาจจะยังเพื่อนๆอาจจะไปทำ KYC รอไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เอาเหรียญเก็บไว้ใน History ของเราให้ได้ก่อน เป็นการยืนยันว่าเราได้เหรียญแล้วนะ ก็วันนี้พี่โจ๊กเอามาบอกประมาณนี้ก่อน จะได้รีบๆไปทำกันนะครับ ได้ของฟรีมาก็เก็บเอาไว้ใช้เนาะ แล้วหน้าเว็บเขาจะประกาศอะไรมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวพี่โจ๊กมาเล่าให้ฟังกันอีกทีแล้วกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้พี่โจ๊กขอตัวแล้วครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ